90
เอานี้มาดูปั๊ม3โลครับ ก็จะเป็นการ test ตวงกดตวงเลย อันนี้อยู่ในรอบ200เท่าเมื่อวาน220อันนี้เมื่อวานในของ D-Max มันจะได้อยู่ประมาณ95 ซีซีตัวนี้เป็นของ Ford 2.2 นะครับ เราก็จะมาดูว่าปริมาณมันได้เท่าไหร่ แต่ที่ standard test standard มันก็จะอยู่ใกล้ๆเคียงกันหมดแหละ นะครับ ดูแล้วมันจะ โอ้ยแค่70กว่าๆเอง นะครับ70กว่าๆแต่ถ้าเป็น D-Max จะขึ้นมาถึงนี้นะ D-Max โมนะ95เกือบ100นะครับปริมาณน้ำมันแตกต่างกันเยอะ นะครับ อันนี้ก็ทำการโมเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะครับขายตัว นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยครับมีบานตีนเหโล นะครับ เยอะแยะและขายถั่ว ครับผมสวัสดี ครับผม